ในหัวข้อนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกล้องหรือ Camera ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอีกองค์ประกอบหนึ่ง ในการสร้างงานสามมิติด้วยโปรแกรม Blender ซึ่งกล้องจะทำหน้าที่ถ่ายทอดภาพในมุมมองที่เราต้องการได้ เหมือนกับการมองผ่านเลนส์ของกล้องปกติทั่วไป และเมื่อเราเปิดโปรแกรม Blender ขึ้นมา เราก็จะพบกล้องหนึ่งตัวปรากฏอยู่บน Viewport โดยเราจะใช้กล้องกำหนดมุมมองสำหรับการ Render เนื่องจากโปรแกรม Blender นั้น จะไม่สามารถแสดงผลการ Render ในมุมมองอื่นๆได้ นอกจากมุมมองของกล้องเท่านั้น กล่าวคือในชิ้นงานที่เรากำลังทำงานอยู่ ไม่ว่าจะทำงานอยู่กับมุมมองใดก็ตาม ทุกครั้งที่มีการ Render โปรแกรมจะ Render จากมุมมองของกล้องเสมอ ในตัวอย่างต่อไปนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการกำหนดมุมกล้อง วัตถุที่เรากำลังทำงานอยู่นี้ เราจะทำการทดลอง Render โดยการกดปุ่ม เอฟ สิบสอง ที่คีย์บอร์ด หลังจาก Render จะปรากฏว่าโปรแกรมจะแสดงมุมมองอื่นๆ ที่ไม่เหมือนกับมุมมองปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่ ซึ่งมุมมองในการ Render นี้คือมุมมองของกล้องนั่นเอง และถ้าเราต้องการมองวัตถุในมุมมองของกล้องบ้าง ให้เรากดปุ่มศูนย์ที่ Numpad หรือคลิกเมาส์ปุ่มซ้าย เลือก View และเลือก Camera มุมมองใน Viewport เดิมก็จะเปลี่ยนเป็นมุมมองของกล้องทันที และให้สังเกตว่าจะมีกรอบสี่เหลี่ยมปรากฏขึ้นมาบน Viewport ด้วย นั่นคือขอบเขตในการแสดงผ่านมุมมองของกล้องนั่นเอง แต่ถ้าในขณะที่เราทำงานอยู่นั้น เราไม่ได้เริ่มทำงานกับมุมมองของกล้อง แต่เลือกทำงานในมุมมองอื่น และไม่ต้องการให้ผลการ Render เป็นไปตามมุมมองของกล้องที่มีอยู่เดิม เช่น ทำงานอยู่ในมุมมองของ Perspective และต้องการให้มุมมองนั้นเป็นมุมมองของกล้องเพื่อใช้สำหรับการ Render เราสามารถทำได้ โดยการกดปุ่ม Control Alternate และกดปุ่มศูนย์ที่แป้นคีย์บอร์ด และเมื่อเราทดลอง Render ก็จะพบว่ามุมมอง Perspective เดิมได้กลายเป็นมุมมองของกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากมุมมองของกล้องปกติแล้ว เรายังสามารถปรับหรือควบคุมกล้องให้แสดงมุมมองอื่นๆได้ โดยใช้กลุ่มอุปกรณ์ Transform ในตัวอย่างเราจะทดลองปรับมุมกล้องพร้อมกับแสดงมุมมองของกล้องไปพร้อมกัน โดยเราจะแบ่ง Viewport ออกเป็นสองหน้าจอ ให้เราคลิกเมาส์ปุ่มขวาที่ขอบของหน้าต่าง แล้วเลือก Split Area จากนั้นลากเส้นแนวตั้งมาบริเวณกลางหน้าจอ แล้วคลิกเมาส์ปุ่มซ้าย หน้าจอก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองหน้าจอ ในหน้าจอทางซ้าย เราจะปรับมุมมองเป็น Perspective โดยการกดปุ่ม ห้า จากนั้นคลิกเลือกกล้องใน Viewport แล้วทดลองใช้กลุ่มอุปกรณ์ Transform ปรับตัวกล้อง เช่น เปลี่ยนตำแหน่งกล้องด้วยอุปกรณ์ Translate หรือหมุนเปลี่ยนมุมกล้องด้วยอุปกรณ์ Rotate สังเกตว่าหน้าจอทางขวาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกล้องที่เราปรับ ที่ผ่านมาเป็นการควบคุมตัวกล้อง ให้จับภาพวัตถุที่หยุดนิ่งกับที่ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเลื่อนตำแหน่งของวัตถุ หรือกระทำการใดๆกับวัตถุให้มีการเคลื่อนที่ กล้องนั้นจะไม่สามารถหันไปจับภาพตามวัตถุได้ตลอด ดังตัวอย่าง ถ้าเราคลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือกวัตถุ แล้วกดปุ่ม G ที่คีย์บอร์ด จากนั้นเลื่อนตำแหน่งวัตถุไปมา สังเกตว่ามุมกล้องในหน้าจอขวาจะไม่เลื่อนจับภาพตาม แต่ถ้าเราต้องการให้จับภาพวัตถุนั้นตลอดเวลา ไม่ว่าวัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งใด เราสามารถทำได้โดยกำหนดมุมกล้องให้ติดตามการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยจะเริ่มจากการคลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือกกล้อง จากนั้นกดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือกวัตถุ จากนั้นเลือกคำสั่ง Object เลือก Track คลิกที่ Make Track แล้วคลิกเลือก Track to Constraint ก็จะเป็นการสร้างให้กล้องติดตามการเคลื่อนที่ของวัตถุไปตลอด สังเกตว่าจะมีเส้นประเชื่อมระหว่างกล้องและวัตถุ โดยเราจะทดลองคลิกเลือกวัตถุ แล้วกดปุ่ม G ที่คีย์บอร์ด จากนั้นเราจะเลื่อนวัตถุไปมา สังเกตว่ามุมกล้องในหน้าจอทางขวาจะเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนที่ของวัตถุ ในการทำงานบางครั้ง เราอาจจะจำเป็นต้องใช้มุมกล้องหลายมุมมอง ดังนั้นโปรแกรมจึงกำหนดให้เราสามารถสร้างกล้องขึ้นมาใช้ได้หลายตัว เราสามารถทำได้โดยการคลิกเลือกคำสั่ง Add แล้วเลือก Camera ก็จะได้กล้องตัวใหม่เข้ามาใน Viewport จากนั้นให้ใช้กลุ่มอุปกรณ์ Transform ย้ายตำแหน่ง และหมุนมุมกล้องตัวใหม่ ให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ สำหรับการเลือกใช้กล้องที่อยู่ในซีนการทำงานนี้ ถ้าเรามีกล้องหลายตัว เราสามารถเลือกใช้มุมมองของกล้องมุมมองใดก็ได้ ซึ่งในตัวอย่างเรามีกล้องอยู่สองตัว เราจะทดลองเลือกมุมกล้องระหว่างกล้องตัวที่หนึ่งกับกล้องตัวที่สอง โดยคลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือกกล้องตัวที่สอง คือกล้องที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา จากนั้นกดปุ่ม Ctrl แล้วกดปุ่มศูนย์ ก็จะเป็นการเลือกใช้มุมกล้องจากกล้องที่เราเลือก แล้วลองกดปุ่ม G ที่คีย์บอร์ดเพื่อปรับมุมกล้องเข้าหาวัตถุ เมื่อเราได้มุมมองที่ต้องการแล้ว ก็สามารถ render ได้จากมุมมองของกล้องตัวที่เราเลือกอยู่ได้ สร้างมุมมองของกล้องได้ตามต้องการแล้ว เราสามารถปรับคุณสมบัติของกล้องเพิ่มเติมได้ โดยคลิกเลือกกล้องที่ต้องการ แล้วเลือกปุ่ม Editing แล้วมากำหนดในแท็บของ Camera ค่าของเลนส์จะเป็นการกำหนดค่าของความยาวโฟกัส เพื่อกำหนดให้มุมมองของกล้องเป็นมิลลิเมตร กล่าวคือ ปรับให้กล้องนั้นมีลักษณะเป็นเหมือนกล้องถ่ายวิดีโอ หรือถ่ายภาพยนตร์ทั่วไป ซึ่งปกติโปรแกรม Blender จะใช้ค่าเลนส์ที่ สามสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นค่าเลนส์ที่นิยมใช้กับกล้องทั่วไป โดยทั่วไปแล้วเลนส์กล้องสำหรับการใช้งานจะจัดอยู่เป็น สาม กลุ่ม ตามค่าความยาวโฟกัส กลุ่มที่หนึ่งคือเลนส์มาตรฐานหรือ Standard Lens มีค่าความยาวโฟกัสที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า มิลลิเมตร จะให้ภาพที่ใกล้เคียงกับสายตามนุษย์มากที่สุด เหมาะกับมุมมองที่ต้องการเน้นวัตถุ งานโมเดลลิ่ง และงานแอนิเมชัน กลุ่มที่สอง เลนส์มุมกว้าง หรือ Wide Angle Lens จะมีค่าความยาวโฟกัสต่ำกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตร เช่น สามสิบห้า มิลลิเมตร ยี่สิบ หรือ สิบแปด มิลลิเมตร เลนส์มุมกว้างเป็นเลนส์ที่กำหนดให้เป็นบริเวณแวดล้อมของวัตถุด้วย เช่น ในฉากมีวัตถุหลัก และมีวัตถุรองอื่นๆ อยู่บริเวณรอบๆ กลุ่มที่สามคือ เลนส์ถ่ายไกล หรือ Telephoto Lens มีความยาวโฟกัสมากกว่า ห้าสิบห้า เช่น แปดสิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร เลนส์ถ่ายไกลเป็นเลนส์เหมาะสำหรับการถ่ายภาพระยะไกล แต่ต้องการเน้นวัตถุนั้นๆ โดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมอื่น Orthographic View ใช้ปรับมุมมองที่แสดงขนาดวัตถุจริง แทนที่จะเป็นการมองแบบ Perspective หรือมุมมองที่เห็นเหมือนกับการมองจากสายตามนุษย์ Clipping จะเป็นการกำหนดระยะความสามารถในการมองเห็นวัตถุของกล้อง โดยค่า Start จะเป็นค่าปกติเริ่มที่ศูนย์ คือจากหน้ากล้องไปยังค่า End หรือระยะไกลที่สุดที่กล้องสามารถมองเห็นได้ ซึ่งถ้าวัตถุนั้นอยู่ไกลเกินค่าปกติของโปรแกรม นั่นก็คือ หนึ่งร้อย ก็ให้เราปรับเพิ่มค่า จนกระทั่งสามารถมองเห็นวัตถุได้ โดยค่าที่มากที่สุดของ N คือ ห้าพัน ในส่วนของ Show จะเป็นการแสดงรายละเอียดที่เราเลือก คลิกปุ่ม Name จะปรากฏชื่อของกล้องใน Viewport ถ้าคลิกปุ่ม Title Safe จะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบ โดยการจัดวางวัตถุควรจะให้อยู่ในกรอบ Title Safe ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ภาพบางส่วนขาดหายไป เมื่อนำชิ้นงานหลังการ render ไปตัดต่อ สำหรับค่า Pass Part Out เป็นการไฮไลท์บริเวณกรอบนอกวัตถุ โดยค่าความเข้มมาตรฐานของไฮไลท์จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง และเราก็ได้รู้จักกับการสร้างกล้อง การกำหนดมุมมองให้กับกล้อง และการทำให้กล้องติดตามการเคลื่อนที่ของวัตถุ และการกำหนดคุณสมบัติของกล้อง ซึ่งความรู้ทั้งหมดนี้เราสามารถนำไปสร้างมุมมองของกล้อง เพื่อใช้ในการ render ผลงานของเราได้